สวัสดีชาว The World of Magic Thailand นะครับ อยู่กับผมแอดมินหนุ่ยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับสิทธิพิเศษในการรับไอเทมฟรีในแต่ละวันนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปที่ NPC ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า NPC เอ่อ Supply Manager นะครับผม ซึ่ง Supply Manager เนี่ยก็จะสามารถให้เราแลกรับไอเทม และก็รับไอเทมฟรีได้ หนึ่ง ครั้งต่อวันนะครับผม เมื่อเรากดรับแล้วเนี่ยเราก็จะ ต้องไปรับอีกทีเนี่ยอีกวันหนึ่งนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นกดคำสั่งนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็กด thank you นะครับผม เมื่อเรากด thank you แล้วเนี่ยเเราก็จะเสร็จสิ้นในการรับไอเทมฟรีของวันนี้แล้วนะครับผม ต่อไปเนี่ยถ้าเรารับไอเทมเนี่ยเราก็ต้องรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ซึ่งไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็มันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ไหนนะ เอนี่นะครับผม ชื่อว่า Awaken Corridor นะครับผม เป็นไอเทมติดตัวนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานเมื่อเรากดใช้เนี่ยเราก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับ เมื่อเรารับแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไอเทมเพียงชิ้นเดียวนะครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่ สี่สิบ สี่สิบ ชิ้นนะครับผม ซึ่งไอเทมมันก็จะฟังก์ชันไม่แตกต่างกับ Awaken Corridor ที่เราเปิด Gift Box ได้นะครับผม อีกอย่างหนึ่งเนี่ยฟังก์ชัน อีกอีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถใช้ควบคู่กับไอเทมชิ้นหนึ่งได้นะครับผม มันชื่อว่าแอปเปิลนะครับผม เป็นไอเทมรูปแอปเปิลสีแดงๆนะครับ มันก็จะ การใช้งานมันก็จะเราจะได้รับ Critical สี่นะครับผม ภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับผม โดยที่ ไอเทมชิ้นนี้เนี่ย ถ้าเป็นไอเทมที่เราสามารถซื้อขายกันได้เนี่ย มันก็จะเดี๋ยวเราจะเช็คราคานะครับ ว่ามันประมาณเท่าไหร่ อ่า มันก็จะตกอยู่ประมาณ หกเค นะครับ หกถึงแปดเค ต่อชิ้นนะครับผม ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากครับ